ขอนอบน้อมด้วยเสียงเกล้า แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้หมดจดดีแล้ว มีพระญาณดุจห้วงมหรรณพ มีพระปัญญาจักษุไม่มีที่สิ้นสุด ขอนอบน้อมนมัสการแด่พระธรรม ของพระบรมศาสดา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลก สวัสดีท่านสาธุชน ผู้เลื่อมใสในพระรัตนตรัยทุกท่าน บัดนี้ ถึงเวลาแห่งการฟังธรรม การฟังธรรมตามกาลเป็นมงคลอย่างยิ่ง เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกชีวิต เพราะจะทำให้เกิดดวงปัญญาสว่างไสว ปัญญาจากการฟังธรรม จะนำไปสู่การรู้แจ้ง ทำให้จิตใจผ่องใส สามารถพิจารณาเห็นสิ่งต่างๆได้ถูกต้อง ตรงไปตามความเป็นจริง รู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี เป็นปัญญาที่จะทำให้มีชีวิตอยู่ ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข และปลอดภัยจากอบายภูมิ การฟังธรรมเป็นประจำ แม้ยังเข้าใจไม่ลึกซึ้ง แต่ความรู้ที่ได้ฟังมานั้น ก็จะเป็นอุปนิสัย ติดตัวไปในภพชาติเบื้องหน้า และเป็นเหตุให้บรรลุพระนิพพานได้ในที่สุด เป้าหมายอันสูงสุดของมนุษยชาติ ในการเกิดมาแต่ละภพแต่ละชาติ ก็เพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง พระบรมโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ และเหล่าพระอริยเจ้าทั้งหลาย ทุกๆชาติที่เกิดมาในโลกมนุษย์นี้ ก็ล้วนแต่ตั้งใจสร้างบารมีกันอย่างเต็มที่ และเต็มกำลัง ไม่เคยละเลยการฝึกฝนอบรมตนเองเลย ตลอดชีวิตของท่าน ได้สร้างความดีทุกรูปแบบ ทั้งทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง หมั่นชำระกาย วาจา ใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ อยู่เป็นประจำไม่ได้ขาด โดยเฉพาะการทำใจหยุดใจนิ่งนี้ นับเป็นกรณียกิจ ที่ท่านได้สั่งสมมานับภพนับชาติไม่ถ้วน จนเป็นอุปนิสัยในภพชาติสุดท้าย ส่งผลให้บรรลุวัตถุประสงค์ของชีวิต คือหมดกิเลสเป็นพระอรหันต์ มีวาระพระบาลีที่ปรากฏ อยู่ในภัตถิตถิกาวิมานความว่า เราได้เข้ารักษาอุโบสถอันประกอบด้วยองค์แปดประการ นำมาซึ่งความสุข อันกำหนดไม่ได้เลยเนืองนิด และได้สร้างกุศลธรรมไว้อย่างบริบูรณ์ ครั้นจุติจากโลกมนุษย์แล้ว ได้บังเกิดเป็นเทพธิดา ผู้มีรัศมีในกายของตัวเอง เที่ยวรื่นรมอยู่รอบๆสวนนันทวัน ผลแห่งการกระทำที่เป็นบุญกุศลล้วนๆนี้ จะมีผลเป็นความสุขและความสำเร็จเสมอ ส่งผลให้ผู้กระทำนั้น ได้เข้าถึงสุขที่เกินกว่าสุขใดๆบนพื้นพิภพนี้ เพราะสุขที่กล่าวถึงนั้นเป็นทิพยสุขอันไม่มีประมาณ ในมนุษยโลกจึงเป็นเหมือนศูนย์กลางแห่งการสร้างความดี เป็นแหล่งที่ประกอบเหตุ คือสั่งสมบุญกุศลกรรมบททุกอย่าง เพื่อให้เกิดผลคือสวรรค์และนิพพาน ใครมีสติปัญญามาก ก็ขวนขวายเก็บเกี่ยวเอาบุญไปให้ได้มากที่สุด ดังนั้น เมื่อได้อัตภาพของความเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ได้โดยยากแล้ว ก็ควรตั้งใจอยู่ในความไม่ประมาท สร้างบุญกุศลอย่างเดียว ทุกลมหายใจเข้าออก ให้เป็นไปเพื่อบุญกุศลล้วนๆ ชีวิตหลังความตายจะได้มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไป นักสร้างบารมีในสมัยก่อน ได้สร้างความดีทุกรูปแบบ แม้จะตกระกำลำบากสักเท่าใด ก็ไม่เคยทอดทิ้งการทำความดีงาม เป็นผู้งดงามด้วยความดี เมื่อละจากโลกนี้ไป ได้เห็นผลบุญบังเกิดขึ้น จึงมองย้อนหลังเห็นบุพกรรมของตัวเอง ก็มีมหาปิติบังเกิดขึ้น กล่าวถ้อยคำอันเป็นมงคล ให้อนุชนรุ่นหลัง ตระหนักถึงผลแห่งกรรมดีว่าไม่ได้สูญหายไปไหน เหมือนคำกล่าวของนางเทพธิดาผู้มีบุญมาก เรื่องราวการสร้างบารมีของเทพธิดาท่านนี้ เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลนี่เอง ขณะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหาร อารามที่ท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีสร้าง ในสมัยนั้นมีเมืองหนึ่งชื่อว่ากิมิละนคร มีลูกชายของคหบดีคนหนึ่ง ชื่อว่าโลหกะ แม้จะเป็นเด็กวัยรุ่น แต่ก็เป็นผู้ที่มีความเลื่อมใส มีศรัทธาประสาทะในพระพุทธศาสนามาก ถึงพร้อมด้วยศีลและอาจาระ เป็นผู้ที่พยายามฝึกฝนตนเอง ให้เป็นคนดีที่ทุกคนต้องการ ในเมืองเดียวกันนั้น มีเด็กสาวคนหนึ่ง เป็นลูกสาวของเศรษฐีที่มีฐานะใกล้เคียงกัน เด็กสาวคนนี้เป็นผู้มีศีลและกิริยามารยาทที่งดงามเช่นเดียวกัน ชื่อว่าภัททากุมารี นางก็เป็นคนที่รักในการฝึกตนเช่นเดียวกัน ในเวลาต่อมา เมื่อเด็กทั้งสองคนเติบใหญ่เต็มที่ หมู่ญาติของทั้งสองฝ่าย ก็ได้จัดงานแต่งงานให้กับคนทั้งสอง เพราะเห็นว่าเหมาะสมกันอย่างยิ่ง สองสามีภรรยานั้นอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เพราะต่างคนต่างก็เป็นผู้มีศีลและอาจาระ เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวตัวอย่างในสมัยนั้นทีเดียว ความงดงามด้วยอาจาระของนางภัททานี้ ได้โจษจันปากต่อปาก จนกระทั่งรู้กันทั่วพระนครว่า แม่นางภัททานี้ เป็นผู้ที่มีศีลและอาจาระงดงามด้วยความดีอย่างแท้จริง ประชาชนทั้งพระนคร จึงขนานนามว่าแม่หญิงภัททา ต่อมาในสมัยนั้น พระอัครสาวกทั้งสอง มีภิกษุติดตามรูปละห้าร้อยรูป ได้จาริกไปในชนบท จนกระทั่งถึงกิมิละนคร นายโลหกะพอทราบข่าวการมาของพระอัครสาวก จึงเข้าไปหาพระเถระทั้งสอง กราบนิมนต์ให้ไปฉันภัตตาหารที่บ้าน เมื่อพระเถระทั้งสองรับนิมนต์แล้ว คหบดีผู้มีศรัทธาเลื่อมใสเป็นทุนอยู่แล้ว ก็เกิดความปิติใจ รีบกระวีกระวาดกลับไปที่บ้าน พร้อมกับแจ้งข่าวให้กับภรรยาของตนทราบ ทุกๆคนที่อยู่ในบ้าน ต่างก็ช่วยกันจัดแจงภัตตาหารเพื่อหมู่สงฆ์ ในวันรุ่งขึ้น พระอัครสาวกทั้งสอง พร้อมกับหมู่ภิกษุสงฆ์ได้เดินทางไปที่บ้าน ทั้งสองสามีภรรยา ได้ถวายภัตตาหารหมู่สงฆ์ด้วยความปิติเบิกบาน ได้ตั้งอยู่ในสรณะและศีลทั้งครอบครัว ส่วนแม่หญิงภัททาผู้เป็นภรรยานั้น ได้รักษาอุโบสถศีลในทุกวันอุโบสถ และมั่นคงอยู่ในศีลยิ่งนัก ไม่ขาดตกบกพร่องเลย แม้แต่นิดเดียว ดวงศีลของนางบริสุทธิ์มาก ทำให้เหล่าเทวดาทั้งหลายถึงกับลงรักษา คอยอนุเคราะห์เกื้อกูลนางและครอบครัว วันหนึ่ง สามีของนาง ได้เดินทางไปนครตักกศิลา ในพระนครมีการเล่นมหรสพ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียงมาก นางภัททาถูกเพื่อนๆชักชวนรบเร้า ให้ไปเที่ยวงานประจำปีในพระนคร จนนางเกิดความปรารถนาที่จะไปร่วมงาน เหล่าเทวดาที่คอยคุ้มครองรักษา ก็นำนางไปเมืองตักกศิลาในทันที ด้วยอานุภาพอันเป็นทิพย์ พอส่งถึงสถานที่อยู่ของสามีแล้ว หลังจากที่อยู่ร่วมหลับนอนกับสามี และเที่ยวงานมหรสพกันพอสมควร เหล่าเทวดาก็รับตัวนางกลับมาไว้ที่กิมิละนครดังเดิม อาศัยที่ได้อยู่ร่วมกับสามีที่ตักกศิลา ทำให้นางภัททาตั้งครรภ์ขึ้น เมื่อครรภ์เริ่มใหญ่ขึ้น ทำให้นางตกเป็นที่ครหาของแม่สามีว่า เป็นหญิงที่นอกใจ เพราะไม่รู้ว่านางไปเมืองตักกศิลา ด้วยอำนาจเทวดา แม้จะถูกใครๆต่อว่าเช่นนี้ ภัททาอุบาสิกา ก็ยังดำรงมั่นอยู่ในศีล แล้วก็พยายามชี้แจงเรื่องราวให้กับญาติฝ่ายสามีและทุกๆคนได้ทราบถึงความจริง ถึงกระนั้นทุกๆคนก็ยังไม่ไว้ใจ ในความบริสุทธิ์ของนางอยู่ดี จนเทวดาที่รักษานางภัททา ต้องบันดาลให้เกิดเหตุวิปริต มีน้ำจากแม่น้ำคงคา ไหลบ่ามาท่วมพระนคร ก่อให้เกิดความตื่นตระหนกตกใจ แก่ชาวเมืองยิ่งนัก ภัททาอุบาสิกาเห็นเป็นโอกาสดี ที่จะได้ช่วยเหลือชาวเมืองให้พ้นจากภาวะวิกฤต จึงกระทำสัจจาธิษฐานดังๆให้ชาวเมืองได้ยินว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์กับสามี และดำรงอยู่ในศีล ด้วยอำนาจสัจจวาจานี้ ขอให้เหตุวิบัตินี้ จงอันตรธานไปเถิด พอจบคำของนาง เหตุการณ์นั้นก็สงบลงทันที จึงทำให้ทุกๆฝ่ายเข้าใจถูกต้อง แล้วได้รับการสรรเสริญไปทั่วทั้งแผ่นดินว่า เป็นผู้ที่มีศีลและอาจาระงดงามจริงๆ พอนางละจากโลกนี้ไปแล้ว ได้ไปบังเกิดเป็นเทพธิดา ผู้มีอานุภาพมาก อยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีอยู่วันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปที่ดาวดึงส์ ทรงทอดพระเนตรเห็นเทพธิดาภัททา ผู้มีรัศมีกายสว่างไสวเป็นพิเศษ จึงตรัสถามบุพกรรมของนาง ท่ามกลางเหล่ามหาพรหมและทวยเทพทั้งหลายว่า ดูก่อนเทพธิดา ท่านประดับประดาด้วยดอกไม้ทิพย์ที่งดงามมากกว่าเทพเหล่าอื่น วิมานของท่านแวดล้อมด้วยแมกไม้ทิพย์ ท่านได้สร้างบุญอะไรพิเศษไว้ ภัททาเทพนารีกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มหาสมบัติอันเป็นทิพย์นี้ บังเกิดแก่หม่อมฉัน เพราะเป็นผู้ที่มีศรัทธา ถึงพร้อมด้วยศีลและอาจาระ ได้บำเพ็ญบุญกับพระอริยเจ้า จึงได้ครอบครองมหาวิมานที่สวยงามและทิพยสมบัติอันตรการเช่นนี้ ผลบุญนี้น่าอัศจรรย์เหลือเกิน พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อสดับอย่างนั้นก็ได้ตรัสอนุโมทนา เราจะเห็นว่า ผู้งดงามด้วยความดีนี้ จะงดงามทั้งขณะที่มีชีวิตอยู่ และละจากโลกนี้ไปแล้ว ผลแห่งการสร้างบารมีนั้น ก็เป็นที่ประจักษ์แก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย การสร้างความดี จึงมีแต่ผลดีอย่างเดียวเท่านั้น ปลูกถั่วย่อมเป็นถั่ว ปลูกงาก็ต้องเป็นงา จะกลายเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย พระพุทธศาสนาได้สอนเรื่องกฎแห่งกรรมไว้เช่นนี้ ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้ว ให้ตระหนักถึงการสร้างบารมี ที่เรากำลังกระทำอยู่ สิ่งที่ได้ตั้งใจกันเอาไว้ ให้ใจเกาะเกี่ยวอยู่ในบุญกุศลตลอดเวลา แล้วก็ทุ่มเทให้เต็มที่ บุญนี้จะได้เป็นกุศล ติดตามตัวเราไป ข้ามภพข้ามชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ในที่สุดนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ซึ่งมีพระคุณอันไม่มีประมาณ จงดลบันดาลให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว ได้สร้างบารมีไปนานๆ ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว รู้แจ้งในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปทุกภพทุกชาติ ตราบวันเข้าสู่พระนิพพานเทอญ